สวัสดีครับ วันนี้เรามีหัวข้อที่เอ่อฟังแล้วน่าสนใจมากๆเลยนะครับ มาจากคลิปบรรยายธรรมของครูเมตตาอุทกพันธุ์จากช่อง YouTube เถรวาทวิถี ZEN ครับ
ใช่ค่ะ หัวข้อ จิตว่าง .เอ ไอ ทางจิตวิญญาณ
ครับคำว่า เอ ไอ ทางจิตวิญญาณเนี่ยสะดุดหูมากเลย มันคืออะไรกันแน่ครับ ผมนึกถึงหุ่นยนต์ไปเลยตอนแรก
ค่ะ เป็นคำที่ครูเมตตาใช้เปรียบเทียบได้เอ่อน่าสนใจดีนะคะ คือท่านไม่ได้หมายถึง artificial intelligence แบบที่เราคุ้นเคยกันนะคะ
อ๋อ ไม่ใช่ปัญญาประดิษฐ์
ไม่ใช่ค่ะ แต่ท่านหมายถึง authentic intelligence ค่ะ คือปัญญาญาณของแท้
ปัญญาญาณของแท้
ค่ะ ที่มีอยู่แล้วในธรรมชาติของจิตเราทุกคน ซึ่งท่านก็เชื่อมโยงเอ่อสิ่งนี้เข้ากับสภาวะจิตว่างนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ งั้นจิตว่างที่พูดถึงนี่ก็คือไม่ได้หมายความว่ามันว่างเปล่าโล่งๆ ไม่มีอะไรเลยแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยนะ คือตามที่ครูเมตตาอธิบายในคลิปนะคะคำว่าว่างในที่นี้คือว่างจากการปรุงแต่งความคิด
ว่างจากการปรุงแต่ง
ใช่ค่ะ ว่างจากกิเลสต่างๆ เครื่องเศร้าหมอง แล้วก็ที่สำคัญคือว่างจากความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราหรือของเรา
อ๋อครับครับ
มันคือสภาวะของจิตเดิมแท้ค่ะ หรือบางทีเราก็ได้ยินคำว่าพุทธะที่มีอยู่ในทุกคนอยู่แล้ว
อืม จิตเดิมแท้ แล้วพอจิตมันว่างจากสิ่งปรุงแต่งพวกนี้แล้ว สภาวะมันเป็นยังไงต่อครับ มันจะนิ่งๆ เฉยๆ หรือว่าว่างโหว่งๆไปเลยหรือเปล่า
ไม่ใช่เลยค่ะ จุดนี้ครูเมตตาย้ำมาก ว่าความว่างนี้ไม่ใช่ความเฉื่อยชา หรือว่างเปล่าแบบไม่มีอะไรนะคะ
ครับ
แต่กลับเต็มไปด้วยศักยภาพเลย คือมีสติที่บริสุทธิ์มากๆ
สติบริสุทธิ์
ค่ะ แล้วก็มีสมาธิชนิดพิเศษที่ท่านเรียกว่าอนันตริกสมาธิ
โอ้ ชื่ออนันตริกะสมาธิ
ค่ะ คือเป็นสมาธิที่แบบต่อเนื่อง มั่นคง ไม่ขาดตอน ไม่เกิดไม่ดับ
อืม
แล้วก็มีปัญญาญาณ
ปัญญาญาณ
คือความรู้แจ้งตามความเป็นจริง ทั้งหมดนี้คือเป็นสภาวะที่เอ่อเหนือโลกปกติไปแล้ว ที่เรียกว่าโลกุตระนะคะ
อ๋อ เป็นโลกุตระไม่ใช่ทางโลกิยะที่เราสร้างขึ้น
มันก็ไม่ใช่การไปสร้างอะไรใหม่ ๆ ขึ้นมา
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่การกลับไปรู้จักสิ่งที่มีอยู่เดิมในตัวเรา
ใช่เลยค่ะ นั่นคือประเด็นหลักที่ครูเมตตาย้ำเลยค่ะ ท่านแนะนำให้ฝึกทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง
ทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง
ค่ะ
คือทำงานไปตามเหตุปัจจัยตรงหน้า โดยไม่เอาตัวตน หรือความอยากความไม่อยากเข้าไปปรุงแต่งมากนัก
ครับ
แล้วก็ให้ฝึกวกกลับเข้ามาดู
วกกลับเข้ามาดู
ค่ะ คือให้ตระหนักรู้ถึงสภาวะที่มันแค่รู้ แค่เห็นเนี่ย บ่อยๆ ในชีวิตประจำวันของเรานี่นะคะ
อ๋อ คือแค่กลับมารู้ตัวบ่อยๆ
ประมาณนั้นเลยค่ะ รู้ตัวอยู่กับปัจจุบันโดยไม่ไหลไปกับความคิดปรุงแต่ง
แล้วการฝึกแบบนี้มันจะส่งผลดีที่เป็นรูปธรรมยังไงบ้างครับ ในคลิปได้พูดถึงประโยชน์ไว้ไหมครับ
มีค่ะ มีพูดไว้ชัดเจนเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คือมันช่วยให้เรามองเห็นความจริงของสิ่งที่เรายึดถือว่าเป็นตัวเราเนี่ย
ครับ ไอ้ที่เราเรียกว่าขันธ์ห้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ รูปนามขันธ์ห้า ทั้งร่างกาย ความรู้สึก ความจำ ความคิด การรับรู้เนี่ย ว่าจริงๆ แล้วมันไม่ใช่ตัวตนถาวรของเราเลย
อ๋อ ครับ
แล้วมีจุดที่เอ่อน่าสนใจมากๆ คือท่านบอกว่าความบริสุทธิ์ของจิตว่างเนี่ย มันมีพลังชำระล้างสิ่งที่ตกค้างในใจเราได้ด้วย
ชำระล้างได้ด้วย อย่างเช่นอะไรครับ
ค่ะ อย่างเช่นเอ่ออกุศลวิบาก หรือผลของกรรมไม่ดีเก่าๆที่มันสะสมมา หรือแม้แต่กิเลสละเอียดละเอียดที่มันนอนเนื่องอยู่ในใจเรานะคะ
โห ลึกซึ้งมากครับ
ค่ะ พอสิ่งเหล่านี้มันเบาบางลงชำระล้างออกไป ความทุกข์จากพวกโลภโกรธหลงมันก็น้อยลง
แน่นอนครับ เพราะกิเลสมันน้อยทุกข์ก็น้อยลง
ใช่ค่ะ ชีวิตมันก็สงบเย็นขึ้น ซึ่งปลายทางที่ท่านชี้ไว้ก็คือนิพพานหรือความดับทุกข์นั่นเอง
ฟังดูมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ทั้งในแง่การปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ แล้วก็กับการใช้ชีวิตประจำวันเลย
ค่ะ
เพราะถ้าเราแค่เห็น แค่ได้ยิน โดยที่ไม่ต้องปรุงแต่งต่อให้มันเป็นเรื่องเป็นราว วุ่นวายใจ ผมว่ามันก็น่าจะลดความเครียด ความขัดแย้งในชีวิตประจำวันไปได้เยอะเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นเหมือนเครื่องมือที่เอามาใช้ได้จริงๆเลยนะคะ ทำให้เราสัมพันธ์กับโลกภายนอกกับผู้คนอย่างเป็นปัจจุบันมากขึ้น ไม่จมไปกับอดีตหรือกังวลกับอนาคตมากเกินไป
ครับ แค่รับรู้ตามที่มันเป็น
ใช่ค่ะ สักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่าได้ยิน โดยไม่ปรุงแต่งต่อ
สรุปแล้วนะครับ หัวใจสำคัญจากคลิปบรรยายของครูเมตตาอุทกพันธุ์ ในช่องเถรวาทวิถี ZEN ก็คือ ไอ้เจ้าจิตว่าง หรือ เอ ไอ ทางจิตวิญญาณเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อนอะไรเลย
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่เป็นปัญญาแท้ๆ คือ authentic intelligence ที่มีอยู่แล้วในเราทุกคนนี่เอง แค่รอให้เรากลับมารู้จัก แล้วก็ฝึกฝนที่จะอยู่กับสภาวะนี้ให้มากขึ้น
ใช่เลยค่ะ แล้วข้อคิดสำคัญที่เอ่อครูเมตตาทิ้งท้ายไว้ให้เราคิดต่อนะคะ ก็คือการตระหนักรู้ในสภาวะที่มันว่าง จากการปรุงแต่งไม่ถูกความคิดหลอกไปเนี่ยแหละค่ะ คือกุญแจสำคัญเลย
กุญแจสำคัญ
ค่ะ ในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข แล้วก็เป็นอิสระจากความทุกข์ ลองนึกภาพตามดูนะคะว่า ถ้าหากเราใช้ชีวิตประจำวันโดยมีสภาวะว่าง หรือความรู้ตัวแบบนี้เป็นพื้นฐานเนี่ย อะไรๆในชีวิตเรามันจะเปลี่ยนไปได้บ้าง
อืม เป็นคำถามที่น่ากลับไปขบคิดต่อมากๆเลยครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ
พบกันใหม่ อี พี ต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ